สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับที่ติดตามช่อง YouTube ครับมีสายมันสุรินทร์ครับ อยู่กับวัยรุ่นสายเขียวครับผม KOBELCO SK200-10 YN 15 ครับ รุ่น SN ครับผม กับ ดำครับฮิโนวิกเตอร์ ซีรีส์500ทอยดินอยู่ครับ ขุดบ่อก่อสร้างครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ งานไม่ทำลำอย่างเดียว นี่ครับมาที่หนึ่ง ได้ประมาณนี้ครับทั้งสูบน้ำทั้งขุด รถสองคันครับ โอ้ว่าจะเดินถัดไปถ่ายฝั่งโน้น ไปไม่ได้แล้วนี่ บางกอไผ่ไว้ ไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่ครับ ค่อยเดิน ตุ้ม เชือดหน่อยนะนี่ต้องเอาลงอีก ลงเก็บข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ฝั่งนี้ต้องพักดินไปอีก บรรยากาศหน้างานครับออกก่อสร้าง นี่แล้ว ขับโดยอาจารย์ปั๊บคันนี้ วัยรุ่นสายเขียวครับนี่ เช็ดหน้านิดครับเมื่อวานสงสัยไม่ได้เก็บหน้า เร่งเครื่องเบาๆครับนี่ อะไร พับไปอีกวะมันใกล้เกิน
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ
เออ
เปิดไปอีก
พับมานี่อีก
ก็ว่าไง มันอยู่
มันใกล้เกินอันนี้ฝั่งนู้นได้แล้วแต่ฝั่งนี้มันยังไม่ได้
ฝั่งนู้นได้แล้ว
เออได้แล้ว
ฝั่งนู้นได้แล้วใช่ไหม
เออได้แล้วเพราะมัน
แล้ว ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นก็พับดินขึ้นเดี๋ยวแบบเขามาย้ายอันนั้นขึ้น
ย้ายท่อ
เออแล้วพับขึ้นเลย
เดี๋ยวตีนก็พับขึ้นเลย
เออพับเลยครับ
แล้วนี่อยู่ตรงไหน
อยู่แถวนี้แหละนี่
ตีนมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ตีฝั่งนี้หลังคันมันต้องมันใหญ่ไงหลังคันอ่ะ
ราคาก็ต้องมีไหนใหญ่อย่างนี้เนี่ย
ใหญ่อย่างนี้แหละไม่ก็เท่านี้แหละแต่ว่าพับมาอีก มันเล็กไปเอ้ยมันกว้างแคบไป
แคบไป
ครับผม
บอกพูดบอกว่า
เอออันนี้ก็ออกนี่เลยอันนี้ไปหักเข้าไปทำไมเดี๋ยวก็โกยมาอีกเลย
ก็ได้เนี่ย
มันต้องออกมาชิดนี่เลย ร่องนี้เลยออกมาชิดข้างนี้ไปเลย
เนี่ยมันฝั่งเนี่ยแล้วฝั่งนู้นมันต้องไปนู่น
ไปชนหลังห้องน้ำอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
เออผมบอกเขาบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าชนหลังห้องน้ำ
ไม่บอกนะ
ไม่บอกหรอกเออแต่พวกเองเหรอ
เอ้าไม่บอกแล้วแล้วแต่ตัวเองได้ไง
อ๋อดูสายเขียวเนาะ
บอกเขาเขาจะเชื่อที่ไหนเรา
เออทำไปก่อนเดี๋ยวไม่อยู่หลายวันแหละ
โอ้
เอาไปรีบทำรีบเสร็จ
แล้วดูดิต้องไปทำทาง
เออ
เละเทะเลอะเทอะหมด
ทำทางครับนี่โอ้ตายหาเลยกูไม่ได้เข้ามาหลายวันเลย
เอาแล้วก็หักไปนู่นน่ะไม่บอกเขาก็ไปเรื่อยน่ะ
เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ตั้งข้าวตัวสิ
โอ้ขับรถใหม่ เฮ้ย อย่างนี้เด้อ แอบมานี่หน่อยฝั่งนี้เยอะ เถิบมานี่ มึงค่อยหมุนเอา เนี่ยครับรถทำงานก็จุดลายไม่ธรรมดาครับเนี่ย กระบะระแนงเกียร์3ระแนง3 3มิตรครับคันนี้ โอ้ แล้วนี่ แนวต้องตัดมานี่ คันนี้ 5,000 ชั่วโมงครับคันนี้ ดูดับกันครับ กินจระบีแล้วมั้งเสียง โอ้ ติดแล้ว เหยียบเหยียบ เบียก แล้วครับคันนู้น ไปดูคันนู้นครับน่าจะติดแล้วแหละ
จะหักได้ยังไงก็ดินมันลื่นมันใช้ดินแข็งเนาะ
เอ้ย สู้หรือ สู้ดีแท้ฮีโน่เนี่ย ไปแล้วเลย เดินหน้าไหม โอ้ หมดแรงฮะ
ให้ผมเดินฝั่งนู้นน่ะถ้ามันมินทลาลงสระทำไง
นั่นแหละ
แล้วรถคันหนึ่งเท่ากับปลาทูแข้งหนึ่งบอก
ไม่ ไม่ถุงไม่ถอยหลังไปอ่ะ
นะฮะ
ไม่ถอยหลังไปพี่
ถอยหลังไหน
ถอยหลังไปเอาดิน
มันมีที่กลับ
อ๋อ
มันใครรถถอยไม่เป็นถ้าเราทำโอ้ยไอ้ดินนี่ออกอ่ะดูให้มันเมื่อวานอ่ะก่อนฝนตกอ่ะถ้าเคลียร์ทางมันถูกมันก็ไม่เป็นไร
ครับ ไปพากันทำไว้เนาะ
ผมปีนร่องมันคิดว่าปีนร่องได้ไหมน่ะ
เออค่อยๆทำเอาพี่
ครับไม่คือถ้าให้ผมปีนมันว่าผมกลัวมันจะ
เออ มันจะปีนหรอกเอาร่องเดิมเลยแหละเดี๋ยวก็ถลายเออ
เขาไม่ว่าไอ้ดินมันขยายไปที่นาเขาแล้วก็จบคืนได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเที่ยวสองเที่ยวที่ไหน
นั่นแหละ
แล้ว มาใช้อารมณ์กับคน ไอ้อย่างนี้นะถ้าทำไม่ทำมันก็จอดเลยหรอก
ครับ
โอ้หน้าดูทางหรอกมันผมทำยังไง ถ้ามีอุบัติเหตุมาแล้วรู้ว่าทำไมจะวิ่งทำไมมันบอกหัวหน้า
ครับ
ทุกวันนี้ครับมันเขาก็ต้องทำมันวิ่งได้วะ ไอ้นู้นไม่มีดีเอลด้วยมันขับเคลื่อนไม่ได้อะ
คันนี้มีเดียวไหม
ถ้าวิ่งไม่ได้ ครับ
มีไหม
มีครับ
โอ้แต่คันนั้นไม่มี
ไม่มีถ้ามันวิ่งไม่ได้ก็จอดทำไมวะน่ะ
โอ้ย ครับนั่นแหละไม่เอาฝั่งนู้นมาวิ่งก่อนเอาแข็ง
ไหน
ต้องฝั่งนู้นก่อน
ไม่รู้เขาผม เขาต้องมาทำทางอ่ะแต่จริงมันเมื่อวานฝนตก เมื่อวานน่าจะเคลียร์ทางไว้โดน
ครับ
อันนี้ชาวมาคอยมาทำมันก็น้ำมันยังขังอยู่เลยอ่ะ
เป็นไรไปเรื่อยแล้วต้องรีบแล้ว
เขาไม่ให้ปีนร่องนี้จอด
เฮ้ย ครับ ครับทีมงานมีปัญหากันเยอะแยะเลย ระวนระเวีย ไปป๋าเย็นใจเย็นเดี๋ยวไหลลงห้วยอีก